ค่ะช่องรัศมีฟรีสไตล์ค่ะมื้อนี้สิแกงเห็ดละโงกให้พี่น้องเบิ่งเห็ดละโงกและก็สิล้างค่ะ ล้างเห็ดละโงก ล้างแน่แล้วแหละพี่น้องแต่ว่ามันยังบ่สะอาด เบิ่งใกล้ๆเด้อ ครัวลูกทุ่ง ซื้อเขามา กิโลละสามร้อยอันนี้ครึ่งกิโลพี่น้อง ดอกใหญ่ๆเห็ดละโงกสดดับโกโก้ดอกตูมดอกบาน ล้างหลายๆน้ำ ล้างให้พี่น้องได้เบิ่ง ที่จริงอะมันต้องพิถีพิถันกว่านี้แหละอันนี้ล้างแน่แล้วพี่น้อง คันสิให้อัน เบิ่งว่า ล้างละเอียด ส่วน มันก็เสียอันเสียเวลา ซ่าเวลาเพิ่น จะแกงต้องผ่าก่อนนะคะ ครัวลูกทุ่งเด้อครัวบ้านนอกเลยค่ะ ถ้าบ่เห็นก็สิยับถอยออกมาให้เบิ่งอีกเอาลงอีก ดอกสวยๆ พระเจ้ามาเจ้าให้ ถ้าเป็นปลานะปลาแม่น้ำโขงนะ ปลาสร้อยปลาอีหยังน่ะปลาตะเพียนน่ะ พระเจ้าขาย โลละสี่สิบบาท รัศมีบ่เอา รัศมีบ่มักกินปลามักกินของแบบนี้ กินของบ่มีเลือดมียางเลยแหละพี่น้อง แกงเหมือดใส่ผักใส่หมี่ ร้อยห้าสิบ อันนี้เห็ดเผิงซาด ดอกตุ่มๆงามๆ กินปลามันคาว ปลาแม่น้ำโขงมันคาว เห็ดกระแพงได้คู่มือนี่ค่ะเห็ดป่าหายาก ที่แกงสดโกโก้ แซ่บๆ พระเจ้าคุยกันข้างบ้านพี่น้องมันบ้านมันอยู่ในชุมชนค่ะ แกงสุด เจรัศมี เองค่ะ หนึ่งเขาแล้วแล้ว ฝนตกแห้งเมื่อคืนนี่ตีสามนครพนม บ่ได้หดของ ถ้าบ่ชัดบ่หยังก็ขออภัยเด้อพี่น้อง เพราะว่าถ่ายเองนะ เฮ็ดเอง อันนี้ไข่มันค่ะ ไข่เห็ดละโงก เราต้องเบิ่งนะว่ามันเป็นเห็ดหยัง แต่นี่คนเขาเก็บเขาเป็นเซียนเห็ดเลย พริกอันนี้ใส่บักพริกหลอลงไปพร้อม มีข่าวนะพี่น้อง ข่าวอันเขากินแกงเห็ดตายนะนะ จักมันยังเสียงไง ในหมู่บ้านเนาะอยู่ในชุมชน พระเจ้าคุยหยังก็บ่รู้ ดอกงามงาม บางคนก็เจ้าก็ไปไต่เอาได้พี่น้องเลย ไปไต่เอาตั้งแต่ ตีสามตีสี่พุ่นแหละ ไปก้านเอานะ เฮาบ่จักป่าเฮาก็ย้าน ย้าน ย้านงูย้านแง้ว ย้านผึ้ง ย้านแมลง สัตว์กัดต่อย ใส่ข่าพร้อมเด้อพี่น้องมันจะหอมมันจะแซ่บ ข่ากระปลูกเองค่ะ ข่าอ่อน มาอยู่บ้านปลูกสิ่งปลูกของ เสียงน้ำเนาะมันสิดังโพด ข่าอ่อน เลาะเอาลำมัน แกง นานแล้วบ่ได้เฮ็ดคลิป ทำกับข้าว บ่ค่อยมีเวลาเด้อพี่น้อง หดของหดบักพริกหดอีหยัง รดน้ำต้นไม้ต้นพริกต้นมะเขือนะ แก่บ่ ยานางก็ไปปั้นมาแล้วได้พี่น้อง ฮ้อนฮ้อนว่าเสียพัดลมมาก็บ่ได้มาพัดลม ฮ้อนอีหลี ขนาดฝนตกได้นี่เมื่อคืนฝนตกตีสามแห้งแห้งไหม งามบอกค่ะรัศมีปลูกเอง บ่ได้รดต้นไม้ไปหลายมือ เออแกง ล้างผักพี่น้อง ผักติ้ว งามงามกับเจ้าแถมให้ สิปอกอันนี้ ปอกผักหมักอึ ฟักทองค่ะนะ ใส่น้ำผักเก็บอยู่ที่สวนนี่แหละพี่น้อง ใส่หมดไปนำ สิบ่ได้ขาดสารอาหาร เดี๋ยวจะเอากล้องเข้ามาใกล้ๆสิได้แนมเห็นชัดๆๆๆๆโอ้ยขออภัยเด้อคันสั่นก็ได้ แนมเห็นบ่พี่น้อง ยานางกับปั่นไว้แล้ว ยอดฟักทองหวานๆ รัศมีให้มากินผัก ปลูกไว้ก็พอได้กิน เขากินหมากมันฟักทองค่ะ รัศมีก็กินยอดมันแหละค่ะ ดอกมันค่ะ แกงใส่ ฝนมันตกค่ะนะพี่น้อง มันก็เลย โอ้ย แก่บ่ แก่คือคนเจ้าของบ่ แน่นเลยค่ะ นี่ก็ใบแมงลัก ฉันได้รูดไว้ เตรียมไว้ทุกอย่าง ใส่หม้อแกงเลย แมงลักก็อยู่ในสวนเองนะพี่น้อง สวนรัศมีเอง ปลูกเอง ผักอีตู่เนาะ แกงเห็ด เพื่อสิได้แกงเนาะ ตำเครื่องแกงพี่น้อง พริก เฒ่าแก่โบราณเพิ่นว่า แกงหอยอย่าให้เผ็ด แกงเห็ดอย่าให้เค็มเพิ่นว่า ตะไคร้ ตะไคร้สดๆจากสวนเอง ใส่เกลือจักหน่อยเนาะพี่น้องมันจังบ่กระเด้ง แนมเห็นบ่บุ ที่จริงต้องมีหัวหอมแดงใส่ได้บางคนเขาก็บ่ใส่พี่น้อง คือบางคนเขาแกงหน่อไม้รัศมีใส่ตะไคร้ใส่หอมแดงพร้อมจังแซ่บ สูตรใครสูตรมัน สูตรไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้เพิ่นว่า ของคนอีสานต้องใส่ข้าวเบื่อด้วยนะใส่ข้าว ถ้ามีเห็ดเบื่อน้ำมันสีดำเพิ่นว่าค่ะ ต้องใส่ ที่จริงอะถ้าเฒ่าแก่โบราณพ่อแม่นะเพิ่นสิใส่เป็นเม็ดเลยพี่น้อง ข้าวสารที่ว่าอันบ่ต้องมาบ่ต้องแช่น่ะนะใส่ ต้มใส่เขาในเห็ดเลย อันนี้มันมีเห็ดละโงกมีเห็ดผึ้งซาด บ่จักดอก กองยานางแล้วบัดนี้ค่ะ สิแกงแล้วได้พี่น้องเอ้ย ยานางกับปั้นเอา โอ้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  กระชอนมันน้อยโพดบอก เทน้ำใส่อีก ใส่ยานางมันจังแซ่บ น้ำหน่อยพดบ่ หน่อยก็ต้องมาใส่ใหม่เนาะ ไฟกำลังลุกเตาถ่านเลยพี่น้อง ครัวคนจนนะคะ ครัวคนจนของรัศมีค่ะ ข้างหม้อ เนมเห็นบอกพี่น้องคือไก่คนบอก ข้างหม้อบาสิแกงหั่นนะ ตั้งกล้องถ่ายเนาะถ้าบ่ชัดบ่หยังก็ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ตั้งกล้องถ่ายเองนักเลงพอ ยังกระเทเล่บ่หมอเลย หมอเดือดแล้วก็สิใส่อันนั่น ตอนนี้หมอกำลังเดือดแล้วค่ะ เอาเห็ดลง เห็ดกับอันนี้พี่น้อง หัวข่า ใส่ลงไปบึ้ม ว้าย เนี่ย เอาเพียงคีบเอาเนาะ บึ้มแห้งหลายเดี๋ยวต้องเอาไปล้างอีกอึ๊บ จะได้เนาะ คนก่อนเด้อ ไปล้างอันนี้ก่อนพี่น้อง คนก่อนนะคะปิดฝาไว้ค่ะ โอ้อันใหญ่โพดบอก มันบ่บ่นั่นบอกเอามันใหม่พี่น้องเอ้ย หมอน้อย มันไม่สมดุลกัน สีใส่ ปลาร้า ปลาที่อ่อนแรง หอมฟุ้งไปทั้งสามบ้านแปดบ้านนะคะ แซ่บๆบ่แซ่บก็กินพี่น้อง แกงหอยอย่าเฮ็ดเผ็ดแกงเฮ็ดอย่าเฮ็ดเค็มเพิ่นว่าบ่ใส่หลายดอกมันสิเค็ม มันหอมหลายแมงวันบินมาตอมเลยค่ะ ใส่ปลาร้านะคะสุดจะต้นตำรับ ของคุณอา คุณตาช้าง นี่แหละมันสีแซ่บในอันในการใส่ปลาร้านี่แหละ ครัวบ้านนอก สามีบอกว่าเฮือนเปื้อนเมิด ดังเตาถ่านดังฟืนรัศมีมักดังฟืนมักดังถ่าน มันแซ่บได้เห็ดเตาถ่านพี่น้องเห็ดกับข้าวกับน้ำเห็ดเตาแก่โบราณเฮาหนนา แกงเห็ดละโงกซดน้ำโกโก้ดอกตูมดอกบาน ใส่อูมามิ ปลาร้า มันหายากเลยพี่น้องเฮ็ดค่ะมือนี่ค่ะ ป่ามันไม่ค่อยมีแล้วค่ะ ป่าสงงสงวนหมด อันนี้วิธีสีแซ่บ เครื่องแกงที่ตับไว้นะ จากต้นตำรับนะ โอ้เอาน้ำมาใส่ น้ำเปล่ามาใส่เอา หม้อเดือดแล้วพี่น้องเอ้ย ใส่ข้าวเบื่อก่อนใส่เครื่องแกงเลย ต้องคนเลยได้แบบนี้ค่ะ บางคนข้าวเบื่อสิติดหม้อได้ น้ำสิหลายพอก่อน เฮ็ดน้ำอเจาะ ต้องคนตลอด ข้าวเบื่อเครื่องแกงมันจะติดหม้อ ถ้าให้ข้าวเบื่อสุกก็ใส่ได้ละพี่น้อง ตามคน ใส่อูมามิได้พี่น้องเลย ผงนัว ซองละสิบบาท นิดนึง ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายก็แซ่บหลายแล้วแต่คนหมัก เป็นยังจังคนตลอด คนเพราะว่า ย่านข้าวเบื่อมันติดก้นหม้อ เฮาตำเฮาตำบ่ได้อันตำแบบอัน ละเอียดนะตำหยาบๆนะพี่น้อง เห็ดละโงกเห็ดละโงกที่เกิดตามดิน มาเด้อพี่น้องเด้อ สุขุสุคนที่มาเบิ่งรัศมีแกงเห็ดละโงก คนอื่นเขาแกงใส่น้ำธรรมดาอันนี้แกงใส่น้ำยานางมันดกข้นค่ะ คนคนนะคะคนไหมคะคนค่ะ คนย่านอันข้าวเบื่อมันติดก้นหม้อนะพี่น้อง ต้องคนได้เคล็ดลับได้ บ่คนบ่ได้ได้ ต้องคน เพิ่นว่า ยังบ่ทันได้ซิมแต่นี่น้ำลายไหลแล้วนี่น้ำลายแตกสดๆแล้ว เดี๋ยวสิซิมเบิ่งก่อนเด้อ สิขาดหยังสิเค็มบ่หรือสิหยังอ้าวหันหน้ามาเบิ่งรัศมีดูเวลาซิมนี่เหงื่อแตกเหงื่อแตนนี่ <laughs> เหงื่อแตกเหงื่อแตน แซ่บ แซ่บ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  เดี๋ยวสิใส่อันจักหน่อยจังสิใส่อันนี้พี่น้องใส่ ผักติ้ว ใส่ผักติ้วใส่ผักอีตูใส่ผักที่ ยอดบักอึ เมื่อกี้นี่ตั้งกล้อง ขออภัยเด้อตั้งกล้องถ่ายเอง ซูมมึงชัดๆ ให้เห็นชัดๆเลย ชัดๆเลยหม้อ กำลังเดือด กำลังโมโหเพิ่นว่า เดือดปัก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  แซ่บอีหลีเด้อบ่ได้แบบบ่เล่นเด้อ วันนี้ก็สิใส่ผักบักอื้อ ผักบักอื้อที่เราเฮาเก็บในสวนเฮามาใส่ใส่ผักหลายๆ ผักบักอื้อ ยอดฝักทองหั่นนะ อันนี้ผักผักอีตู แล้วก็จะใส่ไอ้นี่ ผักติ้ว ใส่ยอดฟักทองแล้วก็จะใส่ผักติ้ว เด็ดซะก่อนยังบ่ได้โมดิฟายก็จะเอามาให้ ก็เจ้าแถมมาในเฮ็ดหั่นนะพี่น้อง ยอดอ่อนยอดแก่เฮาก็เอาแต่อ่อนๆ บ่ได้เข้ามาใกล้ๆเด็ดให้พี่น้องเบิ่ง แก่เฮาก็บ่เอาแล้วเนาะมันกินบ่ได้เด้อซะ ลืมเบิ่ง ธรรมดาเพิ่งใส่จั่วว้ายหม้อก็เดือดวัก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  ครึ่งกิโลโลละสามร้อยได้พี่น้องเอ้ย ครึ่งกิโลร้อยห้าสิบ ก็ยังว่า ฉลาด ฉลาดได้ กินอันที่เฮามักก็เจ้าเอาปลาแม่น้ำโขงมาโลละสี่สิบบาท ปลาขาวปลาอีหยังก็เจ้าเอิ้นปลาขาวนะนะรัศมีบ่เอาค่ะข้าวกินปลา จนพี่ชายบอกว่า มึงกินเจได้สิบกว่ามื้อ กลับไปกินเจอีกเด้ออาเด้อเจ้าค่ะ เจ้ากินของยากค่ะ พี่ชายว่ะ ก็สิสุกแล้วล่ะวะเนาะ เฮ็ดกระโยบแล้ว ข้าวเบื่อก็จนสุกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ตักเบิ่งข้าวเบื่ออีกดู ข้าวเบื่อสุกก็ใส่ได้แหละ เฒ่าแก่โบราณพ่อแม่เพิ่นว่าเพิ่น ข้าวเบื่อนี่เด้ คำว่าข้าวเบื่อก็คือข้าวแช่นี่เด้พี่น้องสุกเลย เม็ดมันใสเลยข้าวตำหยาบๆโอ้ยแซ่บค่ะขนาด สดโกโก้ดอกตูมดอกบานมีไข่พร้อม หม้อนี้ คันเฮาซื้อทุกอย่างอันนี้เฮาพันมีผักมีหญ้าของเฮาเอง อันนี้แหละ ใบแมงลักผักอีตู ใส่เข้าไป ก็คล้ายๆว่ากินมังค่ะและมีแต่น้ำปลาร้าเนาะพี่น้องที่เป็นชอ ว้าเสียงหม้อ พัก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  เสียงหม้อเดือด แซ่บ บาดนี้ก็สิได้ปรุงหม้อแล้วพี่น้องปรุงหม้อก็คือยกหม้อขึ้นหั้นนะคะแล้วก็สิ ปิดคลิปแล้วพี่น้อง ถ่ายเองเด้อ หัวฟูฟอดขอขอบคุณคนที่เข้ามากดไลค์กดติดตามกดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องรัศมีฟรีสไตล์มื้อนี้แกงเห็ดละโงกซดน้ำโกโกกแซ่บแซ่บพี่น้องขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงเงินไหลกองทองไหลมาฝากติดตามช่องน้อยๆของรัศมีฟรีสไตล์กดติดตามให้รัศมีให้มันถึงสอง ซับสไครบ์ในเด้อค่ะ สองพัน ซับสไครบ์ สิได้ผ่านกฎของ YouTube ก็เฮ็ดมาเฮ็ดด้วยใจรักเพื่อเป็นกำลังใจของช่องรัศมีฟรีสไตล์ค่ะ ไปแล้วสิให้เบิ่งในการหม้อเดือดอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อสิปงแล้วค่ะป้าเดือดแห้งๆนี่แหละมักเฮ็ดเตาถ่านกับย้อนจังซี่แหละมันเดือดปัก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 โมโห สิบ่สุกก็สิไปทางใดเนาะพี่น้องเนาะมันต้องสุกแน่นอน มาเด้อพี่น้องทุกคน เอฟ ซี ทุกคนค่ะ แกงเห็ดละโงกนะคะ แกงเห็ดละโงกนะคะแซ่บๆนะคะไข่มันเด้ ไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ